พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีปสุขสุคนเด้อน้องพ่อพี่้องเลยบวชาว์อยู่ไกลอยู่ไกลน้องพ่อพี่น้องมาพบมาพ่อกับบจิตปุตุมพรคือเก่าเนาะคือตัวนี้น้องพ่อพี่น้องทางบจิตเองนะครับทุกคนมาอยู่ที่เมืองไซผู้ทองพี่ได้พี่้องเลยแข่งโซนเขตบ้านกุดกุดฮีเนาะบ่คำโดยมาตรกันกับบ่คำน้ำเนยน้องพ่อพี่น้องเลยโดยสบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่้องเลย เอามาหาครอบครัวของทางนาเอเดินเพิ่นเนาะอพีิร้องอยอ่าเพื่อนของเพิ่นก็ได้นพพิร้องเลยเจเเจนบ้ายังไบุกกำจับ้อก็ได้เนาะเอานพพรลองเลยพรา่าคืออ่าพวกเมนพองจาจื้อกันได้ยูโบนพพิรองพรา่าคือทางครอบครัวของเพิรนนี่เนาะนพพิรองเลยอ่าชุดก่อนเนาะอ่าตั้งแต่บจิตมาครั้งชุดไทยมาสัมผัสเพินตอนที่ว่าอ่าฟาาเพื่อนเพินก็ได้แบบว่า คือทางครอบครัวของเอื้อเพิ่นก็ได้เกิดอ่าบาดเจ็บน้ำเน่แหละตั้งแต่สุดนั้นน้องพ่อพี่น้องเป็นปไีเลยที่ว่า budget ไม่ได้ข่ามาหาทางคณะครอบครัวของเอือเดือนน้องพ่อพี่น้นพอ,พนองเอ้ยก็คือมืัอนี้เนะาะครับ b u d g e เองก็มีโอกาสอ่ามืัอนี้สิข่าวมาถามไทยบิงึงเนาะเป็นจังใดอยู่ดีไม่แห้งยู่บ่เฮ็ดเบี้ยเหตุการณ์งานอีหยังเน่น้องพ่อพี่น้องเอ้ยเ๋ออย่งไดนกับเป็นกําลังใจให้บ b u d g e เลยกับทางคณะทีมงานในเด้อน้องพ่อพี่น้นพอ,พนองเอ้ยโอเคพี่น้องจังไดนก็เข้าไปติดตามครับชมน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยโอเค Rồi, nó có phía đông gây Nó có phía đông, điều thăng bất chít ảnh nó Sì khẩu phải tham thay bằng thăng gây phân con Nó phi phía à, Bên chân đầy nó, bỏ đây khẩu ma, Luôn tợp leo phía đông gây Bên chân đầy đường khẩu đường nam Phó dù phó kín dù bò nó Mì khẩu mỹ nam hay đúng hay tao kín dù bò phi đông gây Ta nó Phó mà bừng Mì khưa mà ư nắm nè Nó có phi đông gây Ta to Bớt là bò mà mắt này bò nhá โอ้ม oh, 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 no, ีหมากอยู่บ่โอ้ดูดูดูเอาเอาเอานอนพอดี้องเอ้ยป้าได้ของผักของต้นบ่โอบ่อขั้มบ่นี่โอ้มันชิลงบ่เดือบานจะเอ็นมาพี่เอ็นบ่โอ้ดโดยูอาโตเอาเอาเอ้ยสบายดีสบายดีเนาะอืมมันมันงุ่ยลงบ่เดือบันจังได้เอ็นนี่นะมันเซื่ชื่อบ่อโอ้ แต่ว่าค <chairs. S 1> well ือเรื่องอันน่ะเสาตัวไหนเนาะเสาเสาตัวที่ว่าผ้าผ้าผ่านบ่เขาลืมลืมหรืออะไรว่าจังไหนเนาะอันนี้คือเขาม a างปุ๊กไม้เนาะเมนบ่ม a างบ่หรืออะไจังไหนหรือบ่อันนี้คู่มาสูดดิซือบ่เออคู่มาสูดดิซืออืมเออจากตอนที่ว่าผ้าผ่านนี่คืออันน่ะเขายังบ่ได้แบบว่าม a างบ่ได้เห็นยังเลยเนาะเออแต่ว่า ช่วงช่วงตอนพระพายตะกี้เนี่ยคือไม่ได้นอนนะเมนบอโดยไม่ได้นอนนอนอยู่เทิงพุ่นบอโดยบวกล้ามานอนโดยแต่เดี๋ยวนี้ได้แสนนอนพี่บอกนอนพี่แบบเป็นจะได้คือกล้าบัดเหมือนสูตแล้วเมนบอโดยเออเรียบร้อยบ่าสูตรได้นอนได้อืมเป็นจะได้แสนนอนอ่ากลับมานอนอีกกแบบไม่มีเนี่ยแปลกๆบอมีบอช่วงตะกี้เป็นจะได้ช่วงตะกี้นะ bèt mì mì nào bẻ bẻ gì đâu bao đồ bao nó đã nó pha pha nó, cứ là thằng ấy đứa nó, cả mét này nó đứa nó, thực thực kết bao, à, khi cả thằng mà không phân nó, từ khi nào đó cứ là khay khay rồi, ồ, nó bằng này coi vậy, rồi là cứ thằng đồn lúc luồng bỏ เออเล่นเอาลูกนายไข่นาบวมเด้อเนาะอืมบาทเดียวเลยแม่นบ่บาทเดียวอะทุกน้องพี่น้องเอ้ยตะกะย่านอยู่ไเนาะาแต่ว่าอันนี้เฮาเอาาคูเพิ่นลงมาสูาคูจักองค์นี่น่ะองค์เดียวองค์เดียวบ่อืมเพิ่นมาเพิ่นเฮ็ดได้อืมรดน้ําเพิ่นบ่อ่ิน้ํามนต์พบ่อืมนพอพี่น้องเอ้ย นั này, à, t t à, này, t t ưa, ่ๆเนาะอ่าต uh ั uh ้งแต่ม uh ื uh ่อสำหรับบ u จิ e ได้อ่าสำหรับบ u จิ e นี่ตั้งแต่มื่อที่ว่ามาถามตอนที่ว่าฟ้าฟามื่อสุดท้ายจากนั้นกับเปร์ดีมาเลยเนาะอ่าบปร์เซ็นพันมาด้วยอยู่บ้าอืมเห็นอยู่เบ้างเดินเอ่อเปิดไปซอยอยู่ใช่ไหมเออมันเกิดชีพบ้างโอ้โหติดตามทางทีมงานอยู่เป็นบ่างเดิน แต่ว่าคือท um, claro um, um, hm ั้งเจ้าของทั้งครอบครัวเราได้เสียเป็นจังได้เนื่องเขาเด้งน้ำเราได้พออยู่พอกินอยู่บ่อโดอบ่าจังได้อ่อบ่อป้องห้าขมือหาขมือบ่หายังหาขมือจิดอขายจีดอไดเอาข่าวบ้านแหลกเอาโอ้คือขายนี่คือห้องบริหารขายแบบแถวตรงตลาดเลยเนาะยเมืนบ่โดยห้าโคเอาโคทำเพื่อนโคทำเพื่อนดิอืมคือเราเอาที่ จิโรไปเนาะ,ะจิโรไปเด็กเปลี่ยนคันบ่อเขาก็เงินเมื่อนี้ได้ไปยีบ่มื่อนี้ไปบุ่ณจิโรนี้ได้แล้วก็มื่อไรเขาบาทย,ยังประมาณเทา่าไรเขากินดีวนี่นึได้ <laughs> ่วนึงนี่ได้ช่วหนึ่ง,งดิต้องต้องได้ไปคู่มือเนาะขันบ่ไปนี่บ่ได้เนาะลูกเต้าได้ะ bà phải đúng tàu, mẹ, oh, cứ là, ê, là con ở bay bay mẹ bố, bay mẹ, mẹ bay mẹ, mẹ hay, uh, <laughs> uh, đôi đôi, à, bưng bưng, bưng. À, này nó thì phải phải mà nhàng có hùa khâu, nhàng này là bố hám, nhàng เออพระอานัน์น้องๆนี่ชื่อว่าว่าว่าวได้างเดยหรือเปล่าโดยอ่ามาไดี๋ยวนพอผัวแหญ่ได้ดเนาะเจียงเลยเขี่ยงบ้าเดี๋นาะเลยอือนือน้องผีน้องเอ้ยผู้หญิงจะคนผู้ชายจะคนใช่หญิงสองหญิงสองสองแสดงว่าได้ลูกสี่คนนี่เนาะหญิงสองชายสองให้ผู้หญิงได้ใช่ผู้หญิงกับไปรินไปรินบ่างผู้นั้นคือจะเป็นผู้กุ๊กเนาะโดยผู้ก๊กเออให้ลืมหน้าเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยจักปีก็ผัวนะ หาปีเลยห้าปีป่ะเดิมหน้าเพิ่นพี่น้องเองกะเตะข้าวตะกี้กะเจ็ดปีป่ะเออไก่เขียวไก่เขียวเด็ดสิข้าวตะกี้กะแถวนี่แหละนอกพ่อพี่น้องเห็ดอนะตุบหน้อยเพิ่นเนาะอ่านอนอยู่ถึงตอนนี้กะคือว่าเด้อเนาะอยู่เพิ่นอยู่ชั้นตัวปูนี่แหละพี่น้องกับเพิ่นแหละอ่า แต่ว่าฝนตกเลยเสียนี่บม่ได้มีในขังบ่โู้ชมขังผะ้ชมบ่เออน้ำมุงน้ำไม้เลยเสียบม่ได้ไปหาไปไปได้ขาอยืมน้ำบ่อืมแถวนี้อืมแบบไม่ได้ขาดนะบ่ไม่ตลอดไปตลอดเลยเนาะตลอน้ำไม้นี่คือปิดน้ำไม่ใดน้ำไม้ไผ่อยู่ทางบ้านเั้งไม่นี่ได้ไม้ปลาได้ป่าบ่เมนน้ำไม่ใดบ่ น้องพอพีนองเอ๋กัมีโอกาสได้ขมาถามเบงแต่อยู่ดีมีเฮงบื้องสุจุคนอยู่แล้วว่าบอกมันมาเยี่ยมหงแล้วน้องพอพีนอเอแต่เขานี่อกินสบายยังไงเนาะเขาเขากินอิ่มอยู่เนาะแต่ว่าต้องได้หาคุมมือเป็นบ่ทุกขับเขา,ขาอยู่แล้วว่าเบร์ได้อดแล้วว่าไล่ต<ม>ลอด แต่แสดงว่ามื้อ <monastery> อ <The> ื่นก็ต้องได้ไปอีกเด้นี่เนาะแม่นบ่เออมัมีแต่จิรอเลยเนาะอืมก็เห็นอยู่บ่เห็นบ่นตกบ่เห็นอืมคําแบบฝนตกซมๆแบบนี้าบ่เห็นนี่เฮาสิหาหยังวันกบเขียดกบเขียดบ่โดยอกบเขียดกบเขียดเนาะอ่าเฮาไปยืเนาะ เป็นเงยได้ซ่ํานี้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะกบอยู่นี่โอ้ยอ่าเป็นหยังล่ะฮะบ้าขนมคือกินเลยมีขนมบ่เดี๋ยวมัจังได๋อ่าเพิ่นมีหยังก็มีข้าวมบ่นั่นน่ะมีข้าวมีน้ํามันมีมักพริกมีปองปลาน้ําแน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยลากินข้าวกับหยังก็มื้อนี้ฮะกินข้าวกับหยังนมีผู้ใดเด้บ่เก่งนํานีเนาะย่านบ่มาตกี้เพิ่นคานเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า À, Niên sao bao mình có một mặt ba à, bò, mặt ba nó, mặt ba hồ khẩu, à hồ mi bò, mặt mặt mì, bò? mặt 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 bò không? mặt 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 lên. mặt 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 พี่เจนนี่น่ะเออเนาะอายพ่อายบ่เอ้ยรุนเรือมาบัดอายนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเออแต่ว่าพื้นไผ่เฮาได้สิเฮ็ดจังได๋นี่เฮามีพื้นอยู่บ่อยู่เฮือนนี่ทานบ่ใส่ทานคมบ่เออไฟสุราเฮาได้ซะบ่ได้มีบ่อืมมางมืดน่เข้ามางมืดเลยเนาะ แน่ๆเนาพี่น้องอยู่นํากันอ่า4 6เนาะ6คนแม่นบ่อยู่เฮือนนี่แม่นบ่6คนเลยเนาะอ่าูก็4ได้ๆพี่น้องบ้ลูก4คนเลยเนาะจักปีก็เอ้ยจ้ะน่ะบายอืมาา่าเนาะพอพี่น้องไหาลูกเต้าเนาะอ่าหลายคนนึงมาบัดอ่าคุมอยู่คุมกินด้บัดนี้เนาะ คุ้มอยู well, ่ค like ุ yeah, anyway, yes. ้มกินนี่ก็ยังยากเลยพี่น้องเลยฮะเพราะว่าเด็กน้อยเนี่ยบดให้บ่บดไสไห้บ่ยังไปกินขนมบ่ได้อบก็แอบบ่เอ๋บ่อืมอันเดี๋ยนั่งพี่น้องเลยก็คือสีในนี่แหละเนาะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็อันนี้คือจะเป็นน้ำสร้างเนาะน้ำสร้างที่่าสร้างผู้ใหญ่เพื่อนช่วยมันบ่ทางแต่กี้พูดนะพี่น้องเลย มาตั้งแต่ลุนลุนน้ำพ่อพี่น้องอ่าตอนนี้ก็อ่ามีโอกาสได้เข้ามาน้ำพ่อพี่น้องจนว่าอ่ามีหอนห้อยได้พี่น้องห้อยอันนาผ้าฟ้าดีอ่าผ้ฮาผ่า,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 าอยู่เพื่อนเพือ่อนดังนี้น้ำพ่อพี่น้องเอ้เต้กองเบลเลยน่าเนาะ <c oughs> อันนี้ได้ใช้จะได้อันนี้ขังไวบ้บ <c oughs> ่มันมันฝนฟ้าแม่นบ่โดยาุอนฟ้าอ่าเอาเอาเอาน้ำพ่อพี่น้องเอ้มีเป็ดอีกบ่เลี้ยงเป็ดพ่มบ่ มันเป็ดชื่อเจ้าบอกเป็ดเป็ดเฮือนนะฮะเป็ดเฮือนพุ่นบ่เออเป็ดหลายเนาะพ่อพี่รองเอมานี่เอ้อนอ้นี่เด้เดี๋ยงมาไอ้นอพ่อพี่รองสองตัวสองตัวนี่บ่มาน้อยนี่เอามาหน่องกับเจ้าเหมืนบ่เอออันเี้น้องพ่อพี่รองตัวหน้าบ้านตัวหน้าเฮือนเนาะอ่านี่เลยภายในอนาคต ่าต่อไปกับพ่นและอ่าหาเงินหาคำได้เนาะอ่าอันนี้คือจะเป็นเดินของเขาเองเลยบ่๊ะเนบ่น๊ะเดินของเขาเดินของเขาบ่าอืมโมเมนต์เดินเจ้าของโดยอืมเดินเจ้าของโบมีบ่ได้มีะลอืมเพราะว่าต่อไปนี่คือชิวออเลยเนาะพราพี่รองเลยต้องได้เห็ดอันน่ะต้องได้อันน่ะเห็ดเห็ดเห็ดขัวได้หน่เนาะขัวขมได้หนิ ແມ່ນແມ່ນໃຫຍ່ໄວໆเด้อອາຫາເງິນຫາຄຳອາມາເຮັດເົ້າກິ່ງຢູ່ບໍ່ນໍນໍນີ້ນໍແນ່ແນ່ເນາພໍ່ພຕກເຂົາດນີ້ຍັງດກິນບໍດົນນາະບໍຫາຄືຊິບດນຂົ້ານສໍຄັນນບອຢປລງລນນມານອຍນດເຂົນືບບວ່ັກລນ เพราะว่าคือเขาต้องได้หาของได้หาของได้กับเขาไปเลขเปลี่ยนอยู่นณาหมู่บ้านเนาะกระเบิดคู่เธออยู่บ่กระเบื้อคู่เธอดิมาหยังเลยเฮ้ยจนุ่มบ่ยาโนมิดคู่คนนะบ่หนิอือโดยโดยน้องพ่อพี่รองเอ๋โอจังใดก็มีแต่ว่าเป็นกับังใจให้เห็นแน่นออ เด่นร uh, no. no, okay, no, ูป Pink เต้าลูกก็ยังน้อยครับเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าผู้ใหญ่ๆนําไปดินบ่ไปดินทางกลางบ้านบ่ดินเชิงอุนพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตามมทุ่งมทางเนาะเนาะอโอเคเด้อเนาะอ่ากเดี๋ยวสิได้พากันนะเมื่อยแล้วอยู่นี่ช่วงนี้ก็สิฮอดน หมาม the uhm. ุ่งเดี Nay, ๋ยวไพี่น้องเลยอ่าสี่โมงเศร้ากวนแล้วแหละเนาะมีโอกาสเข้ามาถามไทยเพิ่นอ่าเป็นจังนใดยู่ดีมีแห้งยู่บ่เห็นเนาะก็อยู่ดีมีแห้งยู่แต่ว่าเรื่องข่าวเนาะเป็นบ่าอืมข่าวสาคัญอืมคือคือทั้งเอ้ยนี่ก็ไม่เนี่ยไ่ได้เห็นหน้าเป็นบ่อันนี้คือหน้าเจ้าของบ่หรือไงเห็นหน้าเจ้าของโอ้โก้าวมาใช่ได้จักชอบแต่ละปีนี้สามสิบสองสามสิบสองบ่โบกุ้มบ่ คนหลายคนหลายบ่โดูบอกคนหนึ่งสีเอ้ามันเป็นอะไรแบบแบบคือโมเมนต์โมเมนต์แต่ว่าเฉพาะครอบครัวเฮาบ่โดยมีจเจครอบครัวส่กลินนี่สี่สี่ครอบครัวโดยอ๋อสี่ครอบครัวเข่าอนาสามสิบศอหัวกินเนาะสุดยอดเนาะรวมๆเลยไรบ่กาประมาณจ้าคนครอบครัวนี่ก็ถือว่าหกเลยอ๋อ หายคนบ่อ <pairs of s> ืม4ครอบครัวเนาะพ่อพี่น้องบ่ธรรมดาเด้เนาะอ่าเฉพาะยังบ่กุ้มดกเพิ่นก็บ่มีข้าวกินคือกันเพิ่นก็อดคือกันบ่ได้นี่ก็ได้มีแต่หาของได้คือกันแม่นบ่อดเอาเนาะพ่อพี่น้องคือสิอ่านีแหละเดี๋ยวนะบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องสิเอานะเงินมาให้ทางนน้องๆเพิ่นพอได้นะซื้อข้าวต้มขนมกินเด้อซะเด้อ อ่าบ uh, ่ได uh, e no? uh, ้ซ uh, e uh, e no? bon ื no? de, no? uh, na, de, de o, ้อแนวมาฝากมาต้นนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้อ่าคือว่านี่เนาะเพิ่นได้รับของฝากอ่าจากทางอนาบ่เซนเพิ่นหรือว่าทางอนาผู้ักผู้ใหญ่เพิ่นนี่ก็ถือว่าอ่าดีใจนําเด้อเนาะมีแต่สิกินองปลาเนาะมื้อนี้เนาะเออคั่นว่าทางอนาบ่นเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้สิเอาสิกินกับหยังมื้อนี้สิอนี่สิอบ่โอ้ยังทันไข่ด้ดนี่เนาะโดยโดยเอาักละ เอา๋อน so, okay, okay. ุ่มเอาดูเฮ no, okay. ้ยเยอะเลยเท่าน้อยเ้ยเนาะเอาโอเคโอเคเนาะพ่อพี่รองเลยชื่อนุ่มกินเด้เด้อฮด้วยด้วยนาะพ่อพี่รองเลยเออเมืองรู้อันน่ะเมืองไม่มนุ่มบ้นิเมืองไ่มีเนาะมีแต่ของอันน่ะของกินในครัวในนี่เอาเนาะออืเอ้านาะพ่อพี่รองเลยคือสี่ประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่รอง อ่าน no <Ừ. S 1> ี่แหละเฮือนซานด้านแป้นของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าบอนอ่าไฟฟ้าเพิ่นอ้าวพวกลาสบายดีดูสบายดีเออบึงเด้อเนาะจังเป็นแท้นะอือโดยๆๆเอาคือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่ิเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าสิได้ขอตัวอ่าเมื่อก่อนด้พี่น้องพุ่นมีโอกาสพุ่นเนาะพ่อพี่น้องสิได้ ก็มาเยี่ยมยามทำไทยทางครอบครัวของเอ้ยกับนายเพคนเนาะเฮ็ดเตาบ่อเตาของายบ่บอโมเมนต์บ่เออคิดว่าเตาคงจะของนะของผูกบ่อเขาไก่กูเดีผูกู่ดพูนบ่อคิดไก่แค่เนาะเห็ดไก่ดูดูดูเอาสนอเอาเคเด้อเอาสบายดีเด้อเอาสบายดีสบายดีเนาะงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะคือสีประมาณนี้เลยนาะงพ่อพี่น้อง ทางบูิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปน้อพ่อพี่น้องเลยจากนั้นก็ต่างหากว่าผิดพลาดประการใดน้นอพ่อพีขขนอ่น้องทางบูิตเองก็กราบขอโทษขอไพรนำบัดรจุกบุตรสุขคนเด้อน้อพ่อพี่น้องเลยก็สนับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนน้อพ่อพี่น้องเลยจากนั้นก็กราบขอบุญขอบคุณทางนาผู้รักผู้ใยและหลายที่เข้ามาติดตามหัดชมและก็เอฟซีที่เข้ามา ກິດຈະກໍາຊົມເປັນກໍາລັງໃຈໃຫ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງຂໍໃຫ້ FC ເໝິດທຸກຄູ່ທຸກຄົນຢູ່ດີມີແຮງມາເບົາຈິດເອງຂໍກາວຄໍาວ່าສະບາຍດີສະບາຍດີເດີນພໍອງ